ละมุนมากๆบรอนเงิน All New D-Max สองพันยี่สิบสอง
สภาพน้องๆคนสุดท้องของป้ายแดง
นะครับแผ่นพลาสติกม่านบังแดดยังไม่ได้แกะ สองหมื่นแปดพัน กว่าโลแท้แท้ระบุเลขไมล์ลงในสัญญาซื้อขายนะครับอย่างชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรเกียร์ธรรมดา หก เอ็ม ที จอ ดี วี ดี กล้องถอยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
น็อตไม่ขยับ วาสนาผู้ใดเนาะจะได้ไป
เนี่ยครับเจ้าของเดิมใช้รถไม่คุ้มเลยแต่ใครคุ้มรู้ป่ะ
ใครคะ
คนที่ได้ไป เนี่ยครับสภาพ ใช้คำว่าสภาพขนาดนี้ครับมัน เอาว่าหาข้อตำหนิไม่มีครับ นี่น็อตไม่มีขยับ แต้มชมพูอะไรต่างๆนะครับ เดิมสนิทโรงงาน หนึ่งจุดเก้า Blue Power หก เอ็ม ที หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าขับเดิมๆแบบนี้ก็โคตรประหยัด เงียบด้วยนะครับจะเอาไปแต่งต่อก็ ไกลๆไปได้ไกลๆ
เงินสด ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนหกปีแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท book service อยู่ครบครบ warranty ศูนย์ยังเหลือ
เนี่ยครับ book service ครบครบนะครับเจ้าของเดิมน่ารักมากๆเก็บไว้ครบถ้วนนะครับจอ ดี วี ดี กล้องมองถอย built-in จากโรงงานพวงมาลัย multifunction ต่างๆโอ้ยเลี่ยมเลี่ยมจ้ะ วิดีโอคอลเพิ่มเติมได้นะครับ
แอดมินส้มจ้ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หก ศูนย์ ศูนย์
รถบ้านเรามาน้อยครับคัดแต่รถสวยเหมือนเอามาแต่งงานด้วยครับ
ปลาเขาหล่อจัง